สวัสดีค่ะ
ดีครับ
อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยแปดสิบสามค่ะ สามร้อยแปดสิบสามนะคะ
แปดสิบสามนาที
การ ค่ะ สามร้อยแปดสิบสามแล้วค่ะพ่อ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า
วันนี้ได้สิบเอ็ดคลิปเนี่ยพ่อ คลิปที่สิบเอ็ดของวันนี้นะคะพ่อ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะพ่อ
มือ ได้สิบเอ็ดติดมือเนี่ย
สิบเอ็ดคลิปนี้แล้วค่ะ
แต่
สุดยอดเลยค่ะพ่อเนี่ย ไม่ยอมพักเลย ก็เลยได้คลิปที่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย จะเอาถึงคลิปที่ยี่สิบเลยเหรอพ่อ <laughs> คุณพ่อไม่พักเลยค่ะวันนี้งงเหมือนกันโคมพันงง ขยันได้ขยันดีนะพ่อเนาะ เดี๋ยวหนูจะต้มปลาใส่ ผักเยอะๆให้กินค่ะ ผักชีน้ำบ่พ่อผักชีลาวบ่ ใส่ผักชีลาวน้ำเนาะ
ใส่บ่ใส่
เดี๋ยวคุณฤทธิ์ก็จะเอาปลาช่อนออกจากตู้เย็นไว้ค่ะ ปลาช่อนหั่นไว้เมื่อเช้าค่ะ ต้มปลาใส่ผักชีลาวใส่ใส่ ใส่ต้นหอมหลายๆนะพ่อนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ คุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อกุมพันตุลากัน ท่าน ท่านมีอายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ พี่น้องแปดสิบเจ็ดปีแล้วเด้อค่ะเนี่ย คุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อกุมพันเด้อค่ะ อ่าพ่อสู้ๆเลยค่ะ พ่อค่ะ อืมสะออนตอกค่ะ สะออนตอกงาม ตอกงามตอกเหงา พ่อกลัวครูคำพันธ์มาถ่ายไม่ทัน
ฮะ
พ่อครูพ่อครูคำพันธ์ส่งซิกเลยค่ะ บอกว่าให้เฝ้ามาถ่าย <laughs> ถ่ายนี่แหละค่ะ
ทายหยัง
กลัวไม่ทันเนาะ หนูอยากได้มากเลยคลิป ม้วนขอบปากตะกร้าเนี่ยค่ะ เอฟ ซี อยากดูค่ะ เอฟ ซี บอกว่า ทายให้เบิ่งในเด้อคุมพัน การม้วนขอบปากตะกร้าน่ะประซาน เป็น อี พี ที่สามร้อยแปดสิบสามค่ะ อันนี้เป็นการม้วนขอบปากตะกร้ารอบที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง รอบแรก พ่อขวมจากอัน ขวมหาอันพอดี
แม่นเด้อ หลาย
ป้า
หักหลาย
อืม ขวมหาเลยป้าดงามงามเนาะ
ความเท่าใดก็ความเท่าใดไปซัก
กูน่ะป๊าด สวยค่ะ ยาวไปเลยค่ะ
ตอกเหงาอยู่
ตอกเหงาดีหนูก็มักพ่อ ตอกเหงาดีถูกใจเลยค่ะ เราไม่ต้องต่อตองต้องอะไรเลยม้วนก็สบายเลย เอาน้ำอีกบ่พ่อ
เอา แห้ง
เอาพ่อเอาเอาน้ำน้ำน้ำ
ไว้ว่ะ
ฉีดน้ำ
แห้งให้ บ่อ่อน
วันนี้ก็จะ ต้มยำปลาช่อนค่ะ คุริศก็จะเตรียมข่าตะไคร้ แล้วก็ ปลาช่อน คุริศเป็น ผู้ช่วยคุมพันมือหนึ่งเลยค่ะ ต้มยำปลาช่อน ม้วนขอบปากตะกร้ารอบที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่ เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อภูมิพันธ์ตุลากันค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเลยค่ะนี่ค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้า ของคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อภูมิพันธ์ตุลากันค่ะนี่ค่ะ โอ้สวยงามค่ะพ่อค่ะปุ่นนะปื๊ด
แต่ว่าผู้ดูแลบ่เบิ่งเขาเนาะ
ปุ่นนะ สวยค่ะพี่น้องสวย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 
อืมก็ต้องสีแดงให้เขา เอ๊ะ ตัวอะไรอยู่ในเขา เออผมอยู่เขามาเขา
สวยเลิศเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ คุณพ่อค่ะ
เนาะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ ใกล้ยีแล้วแล้วค่ะ รอบที่หนึ่งค่ะ สอดตอกแล้วค่ะ
เอาสายสกตายเขาเนี่ย
นี่ค่ะ
เขามี
ขอบคุณ เอฟซี ทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมที่มาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ
เขามี
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เขาก็มี
นี่ค่ะ ขอบคุณมาก สวยค่ะ สวยค่ะ พ่อค่ะ สวยมากเลย คุริส คุริสคอนโทนค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่นี่นี่สวยงามเลยค่ะ เลิศเลยค่ะ
หยุดสิ หัวหน้าก็บ่เบิ่งคนบ่มีข้าวกิน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะ สุดๆเลยค่ะ นี่ ใกล้จะแล้วแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ รอบแรกเด้อค่ะเนี่ย เก้านาทีกว่าแล้วค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ ใช้เวลานานมากค่ะ ม้วนขอบปากตะกร้า สิบนาทีแล้วค่ะ ครูฤทธิ์ดูหม้อ เชื่อมให้ครูคำพันธ์ด้วยนะคะ หม้อเชื่อม
มาเชื่อมยังล่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ครูพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ครูพันธ์รักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านสู้ๆค่ะ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่างคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ประสบแต่ความโชคดีมีชัยปลอดภัยตลอดกาลค่ะ
อีแม่สิไปเรื่อยๆล่ะ
หืม
สอบเหงาม่วนไปแล้ว
เอาไปเลยพ่อม้วนไปเลย
หันไปตะพุ
เออพันไปรถเสียดายมัน ถ้าตัดทิ้งก็เสียดายไปเรื่อยๆเลยพ่อ ตรงไหนเสียบได้ก็เสียบไปเลย เสียดายตก
ปูผ้ามุ้งมาให้แม่นั่นน่ะคำพัน
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ใกล้จะแล้วแล้วเด้อค่ะเด้อ ใกล้จะเสร็จรอบแรกแล้วค่ะ นี่ อึ๊บ
แม่เป็นส่วนละ
อีกรอบนึงเนาะพ่อเนาะเสียดายมันอึ๊บ ป๊าดตอกเหงาค่ะพี่น้อง ตอกเหงา ม้วนไปเรื่อยๆนะ ม้วนพันไปเรื่อยๆได้พ่อเสียดายตอก จะได้เสริมแข็งแรงไปก็กัน อืม เสริมความแข็งแกร่ง
มานั่งต้นมาเขาจากบ้านแน่ นี่นี่นี่จะถึง
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคูมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เส้นสุดท้ายในการพัน ม้วนขอบปากตะกร้ารอบที่หนึ่งค่ะ ปึ๊บ ตอกเหงาปด
ได้หรอก
ตอกเหงาเนาะ
ทำไมก็
อืม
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 <laughs> ดีดอก
อืม
ดีดปึ้งหนึ่ง
แข็งดีพ่อ ปึ๊บ
<laughs> ทำได้ฮะ นี่มานี่
หมุนไปเรื่อยๆรถพ่อหนูว่าเสียดายตอก โอ้ม้วนขอบปากรอบแรกสิบห้านาทีเลยนะค่ะ จะถึงสิบห้านาทีแล้วค่ะ เพราะว่าขอบปากใหญ่มากค่ะ ตะกร้าใบใหญ่ค่ะมือเนี่ย สิบห้านาทีเลยค่ะ อี พี ที่สามร้อยแปดสิบสามนะคะเนี่ย อืม สวยค่ะพ่อค่ะ ปาดงามค่ะพี่น้องพ่อ หมุนลุ่งกุ้งมิ้น หมุนติ้วเลยค่ะเนี่ยงามงามค่ะ
ไม่
ว่า ปาดโถ งามงามงามสวยสวยสวยเลิศเลิศค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
สวัสดีครับ